สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระวาจาคือชีวิต วันนี้เราพบกันในค่ำคืนของวันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพิเศษ เป็นวันหยุดชดเชยของประเทศของเรา เกี่ยวเนื่องกับวันคล้ายวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่ 10 แต่พระองค์ท่านก็ทรงมีพระประสงค์ไม่ให้มีการถวายพระพรพระองค์ในค่ำคืนนี้ เพราะว่าให้เราคนไทยร่วมใจจดจ่ออยู่กับการที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากการถูกลุกลานจากประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศเพื่อนบ้านก็ได้เป็นบทเรียนบทสอนใจเราคนไทย ว่าบุคคลที่เราจะคบหาเป็นเพื่อนเป็นมิตรสหาย ถ้ามีนิสัยโกหกหลอกลวง มีนิสัยสร้างข่าวเท็จข่าวลวง ปิ้นป้น หาแต่ประโยชน์ของตนเอง หาแต่ประโยชน์ของพวกพ้อง โดยอาศัยเหตุการณ์ในครั้งนี้ อย่าได้พบเจอกันอีกเลย ไม่ว่าระดับส่วนตัวและระดับสังคมและระดับประเทศ ให้เป็นบทสอนที่สำคัญของผู้นำประเทศของเรา และเหตุการณ์ในครั้งนี้ ผมเชื่อแน่ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ทรงมีพระประสงค์ให้คนไทยได้ถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ให้ผู้นำประเทศของเราได้เรียนรู้ว่าการบริหารประเทศด้วยการทุจริตคอร์รัปชัน บริหารประเทศด้วยการมีพวกมีพ้อง แล้วก็พยายามที่จะแสวงหาผลประโยชน์ร่วมกัน มิใช่ความจีรังยั่งยืน การจีรังยั่งยืนในการบริหารประเทศก็คือต้องซื่อสัตย์สุจริตต่อประชาชน เห็นถึงความเดือดร้อนลำบากของประชาชนเป็นหลักนะครับ พระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า 2-3 วันนี้ก็เป็นความสำคัญสูงสุดของพระจิตเจ้านะครับ พระจิตเจ้าตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับ พระจิตเจ้าจะทรงช่วยเหลือเรา ผู้ที่เคาะประตูก็จะเปิด ผู้ที่แสวงหาก็จะพบ แต่องค์พระผู้เป็นเจ้ามิได้ประทานทรัพย์สินเงินทองของมีค่าชื่อเสียงเกียรติยศ แต่พระองค์ทรงประทานพระจิตเจ้าให้ เราทุกคนที่เป็นคริสตชน เราทุกคนที่เป็นลูกของพระองค์ พระจิตเจ้าจึงคือความยั่งยืนของชีวิต มีคุณค่ามากกว่าทรัพย์สินเงินทอง พระจิตเจ้านำทางบุคคลสู่ชีวิตนิรันดร สู่การกลับคืนชีพ พระจิตเจ้าทำให้บุคคลไม่ถูกทำลาย เหมือนกับเมืองโสโดมและเมืองโกโมรา ที่ในวันอาทิตย์หนังสือปฐมกาลทั้งสองเมืองถูกทำลาย ด้วยกำมะถันที่ลงมาจากฟ้า เพราะเมื่อทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าไปเตือน ให้เมืองทั้งสองเมืองได้กลับใจ เปลี่ยนแปลงตนเอง เปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนแปลงทัศนคติ เขาเหล่านั้นไม่ได้เชื่อฟัง ก็ สายเกินไปสุดท้ายก็ถูกทำลาย นะครับ พระจิตเจ้าจึงทำให้เราไม่ถูกทำลาย เหมือนกับเมืองโสโดมและเมืองโกโมรา พระจิตเจ้าคือการออกไปประกาศความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความกล้าหาญและอดทน พระจิตเจ้ายังทำให้ความเชื่อของเราผลิดอกออกผลเป็นต้นไม้ใหญ่ มีนกมาอาศัย มาหากินผลไม้ มีบุคคลมาอาศัยร่มเงาให้พักผ่อนเย็นสบาย พระจิตเจ้ายังทำให้เชื้อแป้ง ของหญิงม่ายฟูทวีคูณ จากถังหนึ่งสองถังสามถัง ทวีคูณไปจนสุดปลายแผ่นดิน พระจิตเจ้าทำให้บุคคลได้เข้าใจ อุปมาขององค์พระเยซูเจ้า และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เหมือนกับ มารีและมาราธา ที่รักในพระวาจา และรักในการยินดีรับใช้ และก็รักกันและกัน นี่คือ อานุภาพของพระจิตเจ้าที่สำคัญกว่า ทรัพย์สินเงินทองเกียรติยศชื่อเสียง คริสตชนจึงต้องเก็บพระจิตเจ้าไว้ในตัวเองให้ดีๆ เพราะว่า ดูผู้ที่ไม่มีพระจิตเจ้า มีความทุกข์ยากลำบากอย่างไร ก็เหมือนกับเมืองโสโดมและเมืองโกโมรา แล้วก็เหมือนกับ โมเสส กับประชากรชาวอิสราเอลที่โมเสสขึ้นไป รับพระบัญญัติ10ประการจาก องค์พระผู้เป็นเจ้าข้างล่างก็ โดยอาศัยการทำตามใจตนเองไม่มีพระจิตเจ้า บุคคลที่ไม่มีพระจิตเจ้าอยู่จะเป็นดังนี้นะครับ มักจะทำตามใจตนเอง ไม่เชื่อฟังใครเลย คิดว่าตนเองดีแล้วถูกแล้ว ใครจะ ทักท้วงก็ไม่เชื่อฟัง ในสิ่งที่ตนเองกระทำแต่เป็นการกระทำใน ไปในเส้นทางแห่งความผิดบาปนะครับมิใช่เส้นทางแห่งความดีถ้าตนเองรู้ตนเองมีพระจิตเจ้าแล้วตนเองก็สามารถสร้างสรรค์ผลงานดีๆได้บางทีการทักท้วงของบุคคลก็มีสองมุมเหมือนกัน ทักท้วงเพื่อไม่ให้บุคคลได้ เกินหน้าเกินตาทักท้วงเพราะว่า เป็นความผิดบกพร่องจริงๆถ้าทำความดีถ้าคุยกับองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว อย่าได้ ฟังคำทักท้วงใดๆเพราะพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ อาจจะสูญหายไปได้นะครับ แต่เวลาผู้ไม่มีพระจิตเจ้าอยู่กับตัวเองก็มักทำตามใจตนเองไปในเส้นทางแห่งความผิดบาปเหมือนกับเมืองโสโดมและเมืองโกโมราและเหมือนกับประชากรชาวอิสราเอลที่นำแก้วแหวนเงินทองยอมที่จะเสียสละเพื่อมาหลอมเป็นลูกโคทองคำจะได้กลับไหว้บูชา โมเสสขึ้นไปเพียงไม่กี่วัน ข้างล่างก็เปลี่ยนแปลงตนเองกันแล้ว ถ้า เราเป็นโมเสสเราจะรู้สึกอย่างไร ฟันฝ่าอุปสรรคพาเพื่อนพี่น้องออกจากแผ่นดินอียิปต์แล้ว ขึ้นไปบนภูเขาซีนายด้วยความมุ่งมั่น เพื่อจะได้ นำพระบัญญัติ10ประการขององค์พระผู้เป็นเจ้ามายึดถือปฏิบัติในการอยู่ร่วมกันอยู่ในถิ่นทุรกันดารจนกว่าจะถึง แผ่นดินคานาอัน แต่ เมื่อลงมา เป็นเราเป็นโมเสสก็คงน้ำตาไหลพรากเหมือนกันเจ็บช้ำน้ำใจอย่างถึงที่สุด ด้วยหัวใจที่มุ่งมั่น มีแต่ ความชื่นชมยินดี มีแต่ความปรารถนาดี ให้กับประชากรชาวอิสราเอล แต่เมื่อลงมา เพียงไม่กี่วัน ขอเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิง เป็นใครใครก็ต้องโกรธ และสุดท้าย แผ่นศิลาซึ่งจารึกลายลักษณ์อักษรโดยพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็ถูกทุ่มทำลาย โมเสสโมโหสั่งให้ บดขยี้แผ่น พระบัญญัติ10ประการแล้วก็ให้ดื่มกินกัน นี่คือ ผู้ที่ไม่มีพระจิตเจ้า ผู้ที่ ไม่มีหลักยึดเหนี่ยวในชีวิต นะครับ ก็ ถ้าเรามีหลักยึดเหนี่ยวเราก็ยึดถือพระจิตเจ้าอย่างแน่นอนแต่เขาเหล่านี้ ทั้งที่มีพระเป็นเจ้าอยู่ก็ ยัง โอนเอ็นอ่อนไหวอ่อนแอ ไปตามกระแสของสังคม ผู้ที่ไม่มีพระจิตเจ้านอกจากทำตามใจตนเองแล้ว ไม่กล้าปฏิเสธกระแสของสังคม พวกมากลากไปชวนกันทำอะไรก็ทำไป ตามกระแสของสังคม ไม่เป็นตัวของตัวเอง นะครับผู้ที่ไม่มีพระจิตเจ้าไม่มีความหวังใดๆใช้ชีวิตไปวันๆหนึ่ง ไม่ได้หวังว่าชีวิตจะต้องดีขึ้น ต้องสวดภาวนาเพื่อให้ชีวิตภายในของตนเองเข้มแข็งขึ้นเพื่อให้ชีวิตภายนอกของตนเองมีความสุภาพอ่อนโยนและถ่อมตนยิ่งวันยิ่งมากขึ้นเพื่อให้ชีวิตของตนเองได้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้ายิ่งมากขึ้น ยิ่งมากขึ้น ไม่ได้ที่จะ ยกย่องตนเองเลย นะครับ นี่คือ ผู้ที่มีพระจิตเจ้าแต่ถ้าไม่มีพระจิตเจ้าไม่มีความหวังใดๆใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆหนึ่ง แล้วก็ไม่อดทน ผู้ที่ไม่มีพระจิตเจ้าก็ไม่อดทนเหมือนกับ ประชากรชาวอิสราเอลไม่อดทนรอโมเสสเลยโมเสสก็พยายาม ชื่นใจเหลือเกินที่ ขึ้นไปบนภูเขาซีนาย ทุ่มสุดกำลังทุ่มสุดตัวทุ่มสุดหัวใจเพื่อจะได้ดูแลปกครองประชากรชาวอิสราเอล ด้านล่างไม่อดทนไม่กี่วันก็ เปลี่ยนแปลงแล้ว ผู้ที่ไม่มีพระจิตเจ้า ไม่มีความเป็นผู้นำ ไม่สามารถนำใครได้เลยนะครับ ชีวิตก็เป็นเช่นนี้ ขอพระจิตของพระเจ้าสถิตอยู่กับเราทุกๆคนทุกๆวันเวลาทุกๆวินาทีของชีวิต เพื่อเราจะได้เป็นตัวของเราเอง โดยมีพระจิตเจ้าเป็นผู้นำทางชีวิต ตลอด 24 ชั่วโมง ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่านและเราพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ